วัยรุ่นบ่ายโมงหมู่บ้านต่อไป พฤกษา มาส่งของครับผม มาครับหมู่บ้านพฤกษาในนี้มี2คนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะนี่ครับ บ่ายโมงกว่าแล้วนะวัยรุ่นสวัสดีครับ พัสดุมาส่งครับ200 บาท โอ้พี่อย่าว่าผมเป็นมิจฉาชีพแต่งตัวหล่อขนาดนี้
โทรไป200
อ๋อ
มันมีโทรไปหาพี่สาวน่ะ
อันนี้200เป็นของกิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
โหแต่งตัวหล่อขนาดนี้เป็นมิจฉาชีพได้ไงเนี่ยเรา <laughs> คิวต่อไปนะวัยรุ่นโทรไม่รับกดจะหาเจอ นี่น้อง ออกมาตรงครับมีใครอยู่ไหมครับผม เก็บเงิน 1,000 บาทครับ นี่น้อง สรุปคนเมื่อกี้ส่งไม่ได้นะวัยรุ่นอุตส่าห์หาบ้านจนเจอแล้ว ไม่เป็นไรครับไปหมู่บ้านต่อไปครับผม หรูหราหมาเห่า ชว โอ้โห หลังใหญ่บักเอฟเลยนะนี่ หลังที่10หลังไหนเนาะ ลูกค้าบอกเพิ่งย้ายมาด้วย เอ๊ะบ้านทรงแปลกๆนะเนี่ยวัยรุ่น ถึงแล้วนะวัยรุ่น หาต้องนานในหลังนี้นี่บ้านพี่กับรถสวยนะ นี่มีรถสปอร์ตสีแดงด้วย <laughs> หลังนี้เปล่าวะเฮ้ย ทับ9หรือทับ10วะ น่าจะทับ10ดิ อยู่ไหมเนี่ย ต่อไปนะจะบ่ายโมงครึ่งแล้วนะนี่เลยครับ จัดไปครับผม ชวบ ครับ จัดไปครับวัยรุ่น มาถึงแล้วคนแรก พัสดุครับผม กดออนนะ นิ่งนองนิ่งนอง <laughs> อยู่หรือเปล่าไม่รู้ พี่ก็บอกให้วางไว้เลยนะแล้วมันมีปั๊มบัตรอ่ะโอ้ยเนาะ โอเคครับวัยรุ่น วางให้ลูกค้าในบ้านเรียบร้อยแล้วคิวต่อไปครับผม ไปนะวัยรุ่นพี่เขาเอาไว้ในบ้าน โหบ้านพี่เขายังหรูเลยอ่ะ สุดมือ โอเค โอเคครับวัยรุ่นเรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งหมู่บ้านครับจัดไป ที่ต่อไปครับผม บ่ายโมง 40จัดไปครับวัยรุ่น ชว แลกบัตรหน่อยแลกบัตรหน่อยเราคนแปลกหน้าเนาะ ส่งของครับผม40โอ้โหหมู่บ้านนี้ร่มเย็นนะวัยรุ่นเป็นไงเป็นไง ลูกค้าผมอยู่หลังไหนเฮ้ยนี่ไม่เก็บเงิน คุณพัฒนีป่ะ เอาผมวางไว้ข้างล่างนะ เอาตรงนี้หรือตรงนู้นเอาตรงนู้นแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ครับวางไว้บนกล่องนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับวัยรุ่นอ้าวงานเข้าแล้ววัยรุ่น <laughs> ขี่ไปขี่มาเหมือนหมู่บ้านมันจะเรียงนะมันไม่เรียงเฉยเลยพอจะเจอแล้วบ้านมันหายไปโอ้โหตอนนี้งานเข้าเลยหมู่บ้านสุดท้ายจะเสร็จอยู่แล้วนะเนี่ย โหจะบ่าย 2แล้วยังไม่เสร็จเลยอะดูต่อไปนะวัยรุ่น เป็นบับเบิ้ล2 อัน กว่าจะหาเจอนะ งงเหมือนกันนะ <laughs> จนต้องโทรถามพี่เขาอะพี่ผมหาบ้านพี่ไม่เจอวะพี่บอกผมหน่อยดิว่าบ้านพี่อยู่ตรงไหน <laughs> หาเหมือนกัน โอเคเรียบร้อยไปหลังต่อไปครับ เอาละ สุดทางแล้วนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีวัยรุ่น จะไปทางขวาดีไหม หรือจะไปทางซ้ายดีไหม <laughs> ลูกค้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห จะขวาจะซ้ายก็เหมือนเดิมนะ ซอยตัน <laughs> อะไรกันเนี่ย มันก็ตันเหมือนเดิมนะไม่มีผลอะไรถอยหลังออก <laughs> คิวสุดท้ายแล้วนะวัยรุ่น โหนึกว่าบ้านลูกค้าอยู่ลึกนี่ อยู่ ต่อจากป้อมยามนี่แต่ว่ามันมีเกาะกลางเนาะ <laughs> ตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้วนะวัยรุ่นคิวสุดท้ายเลยพี่จะบอกนี่เลยใส่ในตะกร้า นี่เลยเรียบร้อยครับ วันนี้ปิดจ็อบบ่าย 2 โมงนะเป็นไงช่วยสาขาอื่นเป็นไง <laughs> มันก็สนุกดีนะเหมือนผมมาเที่ยวอ่ะอย่าไปคิดอะไรมากนะวัยรุ่นจัดไปครับผม